มันจะติดไหมตัวตัวขอบคุณครับอร่อยมากเรียวแววเข้าครัวสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะมาเจอกับแววกแล้ววันนี้แรวก็จะพาทุกคนเนี่ยมา ทานอาหารด้วยกันนะคะกับแววแล้ววันนี้เราก็จะมาฉลองเตาใหม่ของเวาด้วยเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูนะคะเตานี้ว่าสั่งมาจากอเมซอนค่ะมันมีความน่ารักมากๆเลยนะคะเหมาะสําหรับปิกนิกมากหรือว่าเอาไว้ใช้ในครัวเรือนก็ได้ค่ะ อารมณ์เหมือนเตาถ่านบ้านเราแต่ว่ามันเป็นสแตนเลสนนะคะเขาก็จะมีมาให้อันนี้คือชิ้นใหญ่นะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกอบกันเลยเราก็เริ่มจากชิ้นนี้นะคะจะเป็นชิ้นเล็กนะคะเราวางก่อนแล้วก็ต่อไปก็คือไซส์ที่2นะคะมองเห็นหรือเปล่าคะอ่าแล้วต่อมาก็คือจะเป็นตัวไซส์ชิ้นใหญ่นะคะวางลงไปเลยคะ่ะประกอบง่ายมากๆนะคะไม่ถึง3นาทีก็ทําได้แล้วคะ่ะ แล้วก็เขาจะให้ตัวขามาทั้งหมดนี่นี่สามขาทำง่ายนะคะพอเราประกอบแล้วใช่ไหมประกอบเป็นชั้นอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะเล็กกลางใหญ่แล้วใช่ไหมคะคว่ำค่ะคว่ำนะคะ,ะนี่เห็นเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมตรงนี้มันจะมีรูให้สองอันใช่ไหมคะเราก็เอาอันเนี้ยเสียบเข้าไปในรู แบบนี้ทั้งสามตัวเลยนะคะเย้ mm. ได้แล้วนะคะนี่ก็คือเตาของเรานะคะนี่แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงเอาไว้ใส่ฐานเนาะเราใส่เข้าไปแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสําหรับย่างนะคะเราจะตั้งหายหรือว่าตั้งข่อมันก็จะนูนๆหน่อยแล้วเขาก็ให้ตัวนี้มาเอาไว้แบบ คีบแบบนี้นะคะหรือว่าเอาไว้คีบถฐานก็ได้ค่ะ <'m> sure. that work lot? can ันจะติดไหมจะได้กินนะคะวันนี้แปลว่าถานมันไม่ดีอ่ะ orange? Yeah. Oh. Oh don't wait me eh uh. oh no now nah. it's been three days <laughs> mm. smoky barbecue flavor mm. smoky from stop or wood burn <laughs> mm. ชูกรน่ีบีโอเค this one from my friend from ท็อป yeah from t ็อป I don't know what is called in English Um, ถั่วพลูภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรอะคะเราไม่แน่ใจแต่ว่าเอามายำนี่คืออินย what's it called um in Thai i like ื say ถั่วพลูถั่วพลู I think it's like bean you know long green bean right o n g it's same thing mmm mm. Oh the from the um the baggie? Mm. Okay. The drugs. Mm -hmm. I remember. Careful chili. Where? Red one. Oh I love chili. all these <laughs> And this is crispy onion. It's mm -hmm. yeah. pretty good. Mmm. Oh. Hi, the chicken with charcoal. Chicken with charcoal? Mm-hmm. Let me let me verify. Yeah. Let me verify. Swap I mean yeah. <laughs> I like. I'm not sure if screws and mm. I'm mm, not going to say that. It's not completely. Mm. Mm -hmm. hmm? mm. Let's go. Let me mm. inspect. Let me mm. inspect. Let's Not completely, but it's not raw. It's good. Mm. Yeah. Nice. Are you pink? No, not really. Okay. Yeah. Mmm. eat stick sticky, right, I should get some rice. What's yeah. Where's your rice? I don't want that. Dry, mm. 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 It's rye, but. rice. Today, we're eating some type of squid salad, Thai style. Or she tells me every day: loco, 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 loco. It's a favorite word: Local and. Because we say that. Local and fala. You should know. honey. You should know the name of that. Oh, If if um my friend she is watching this video. <laughs> yeah, what, what you gonna tell her? Thank you for the the green Okay, To Aloy Mmm. Mm. It's fresh, huh? Mm. Crispy. The onion. Mm. onion. is crispy. You know, milk inside. Milk. mm -hmm. You can use coconut milk or milk. I don't mm. have coconut milk. ร้อยไหมอือฮ mm ึยูโน่อะไรนะเออร้อยไหมท่าน <Southern. S 1> mm ี hmm. ่ร้อย southern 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 อือฮึหลองนั้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำต้องใจให้แวร์และสามีนะคะทำคลิปกินทำอาหารแบบโชว์ความแบบ real real lifestyle in America like this click like and subscribe thank you so much ขอบคุณค่ะ bye bye